สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ว่างงานครับ รถเข้าโกดังมาแล้วครับ หนึ่งคัน สองคันครับ สามคันเข้ามาแล้ว ก็เอาของลงเช็คนะครับ เอาของลงเช็ค หลังจากเมื่อคืน จะเว้าสาเหตุนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดเมื่อวานอยู่หน้างานนะครับ ไปงานเลย ตอนแรกกำลังจะสตาร์ทเครื่องปั่นครับ กำลังจะสตาร์ทเครื่องปั่นติดทำการแสดงนะครับ เครื่องปั่นบ่ติดครับ หมุนกุญแจขึ้นก็แป๊กแป๊กแป๊กอยู่ครับ ไดบ่เตะ เปลี่ยนแบตเปลี่ยนหยัง นึกว่าแบตอ่อน เปลี่ยนแบตเปลี่ยนหยังก็ เอ้า ก็บ่ติด ยกแบตมาใส่ก็บ่ติด บาดทีนี้ก็เลยลองแก้ไขเบิ่งอยู่คราวหนึ่งครับ ก็เคาะได เคาะไดเทื่อแรกก็บ่ติด เคาะเทื่อที่สองก็บ่ติด เทื่อที่สามติดบาดครับ เอา ก็ทำการแสดงได้ปกติ ซาวด์เช็คแล้วเรียบร้อย ก็เอิ้นเจ้าภาพนะครับ ผู้นำทีมงาน ผู้นำหมู่บ้านมาเปิดงาน ปรากฏว่าเครื่องตัดครับ ไฟมากับสเตจบ็อกซ์ ซาวด์เช็คตั้งว่าสามสี่เพลงบ่เป็นหยังครับ พอสิเปิดงานปุ๊บ สเตจบ็อกซ์แตกต้มต้มต้มครับ ก็มาไล่หาสาเหตุ ก็แก้สถานการณ์ ทำการลงกาวใหม่ครับ เล่นไปได้พอชั่วโมงหนึ่งครับ ตู้ลำโพงฝั่งขวามือนะครับ ดับไปซื่อครับ พาวเวอร์แอมป์ตัด ตัด ตัด ก็เลยแก้สถานการณ์ คือเมื่อคืนเล่นเป็นโหลด 2 โอห์มนะครับ แก้สถานการณ์ไปครับ ก็ตัดไปทั้งเบิดสี่แท่นครับ ก็เลยเอาลงมาเช็คครับนี่ เอาลงมาเช็คแล้ว ก็มั่นใจได้ครับ ถ้าระบบเซฟตี้เขาดีนะครับ ตอนนี้ก็เปิดเครื่องไว้ครับ มาฮอดโกดังเปิดเครื่องไว้ ก็ใช้งานปกติครับ ระบบเซฟตี้ดีนะครับ เพราะว่ามีไฟกระแสไฟเกินมาครับ ระบบจะทำการแจ้งเตือนแล้วก็ตัดไปซะก่อนนะครับ นี่ จะบ่แตกระเบิดเลย นอกจากว่าเกินมาแล้ว เฮาก็คุมเปิดไมค์ปิดไมค์อยู่นั่นครับ มันจะขึ้นโปรเทคมา มันก็โอเคอยู่ครับ ก็ใช้งานปกติครับ สี่แท่น บ่มีหยังเสียหาย แล้วที่นี่สาเหตุเกิดจากหยังวะติครับ ผมก็ฮู้เลยว่าจั่งใด ต้องมีกาวตัวใดตัวหนึ่งหลุดครับ อยู่ที่ปลั๊กไฟ หรือปลั๊กอาจจะเปื่อยนะครับ ก็เลยเอาของลงมาเช็คอีกเทื่อหนึ่ง ก็เป็นตามที่ความคาดหมายครับ ที่ผมตั้งสันนิษฐานไว้ครับ ก็คือมีไฟเฟสหนึ่งที่กาวมันหลุดนะครับ นี่ครับ ที่กาวมันเปื่อย กาวมันหลุด แต่ตอนซาวด์เช็คก็บ่เป็นหยัง เล่นปกติครับ นี่ มีไฟเฟสหนึ่ง น่าจะปลั๊กแนวนี้มันก็ธรรมดา มีปัญหาเนี่ย ก็คือเดี๋ยวจะซ่อมไว้สำรอง ไว้เซฟตี้ครับ เดี๋ยวจะสั่งตัวใหม่มา เดี๋ยวลองเบิ่งว่ามันจะโอเคบ่ครับ นี่ โอ้ นี่ครับ สาเหตุคือกาวตัวนี้หลุดหลวม ไฟเฟสนี่ใช้บ่ได้ครับ สองเฟสนี่ใช้บ่ได้นะครับ คือกาวมันหลุดแล้วไฟสองเฟสนี่ก็ใช้บ่ได้ นี่ครับ สาเหตุตามสันนิษฐานครับ แล้วก็แก้ไขได้ เล่นได้จบงานครับ ก็โอเคอยู่ครับ ตรวจเช็คระบบ ตัดใหม่ เปลี่ยนสายไฟใหม่ เปลี่ยนทุกอย่างใหม่ครับ ฮู้สาเหตุแล้วครับพี่น้อง ก็แก้ไขไว้สู่งานต่อไปครับ นี่แหละครับ ปัญหามันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อครับ อยู่ที่ว่าเราจะแก้สถานการณ์ทันบ่นะครับ ก็ใช้งานปกติครับ พาวเวอร์แอมป์เสียบทิ้งไว้ ไม่มีอะไรเสียหายครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ เป็นกำลังแรงใจให้ทีมงานธรรมนูญซาวด์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง